สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ได้มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่ง ได้ตั้งกระทู้ไว้ว่า วัฒนธรรมไทยใกล้ชิดกับลาวมากกว่ากัมพูชาหรือไม่ ซึ่งภายหลังนะครับ ที่ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนในโลกออนไลน์ เข้ามาแสดงความคิดเห็นดังนี้เลยครับ คนแรกตอบว่า วัฒนธรรมไทยและลาวสมัยใหม่ เป็นผู้สืบทอดวัฒนธรรมเขมร และวัฒนธรรมเขมรสมัยใหม่ เป็นผู้สืบทอดวัฒนธรรมไทย เพื่อเป็นหลักฐาน ไปที่นครวัด ดูงานแกะสลักฝาผนัง ซึ่งเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมกัมพูชาดั้งเดิม สิ่งที่ชาวกัมพูชาสมัยใหม่พูดคือชุดประจำชาติของพวกเขาน่ะ ดูเหมือนสิ่งที่แกะสลักไว้บนผนัง แต่มันดูเหมือนกับเสื้อผ้าแบบดั้งเดิมของคนไทย หลักฐานเพิ่มเติมกัมพูชาเป็นอารยธรรมที่ก่อตั้งขึ้นในเขตร้อน เสื้อผ้าของพวกเขาเป็นตัวแทนของภูมิอากาศแบบเขตร้อน เบา และโปร่งสบาย เปลือยเปล่า คนไทยน่ะอพยพมาจากทางตอนใต้ของจีน เสื้อผ้ามีความครอบคลุมมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งไม่เหมาะกับสภาพอากาศเขตร้อน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า มีองค์ประกอบของพม่าและกัมพูชาในวัฒนธรรมไทย เนื่องจากการรุกรานผ่านประวัติศาสตร์ แม้ว่าจะไม่มีความรักที่ยิ่งใหญ่ระหว่างพวกเขา ฉันรู้จักคนไทยที่เป็นคนไทย เขมรที่ไม่ยอมรับบรรพบุรุษของชาวเขมรในที่สาธารณะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ใช่ แม้ว่าโดยทั่วไปแล้วจะเป็นภูมิภาคตอนบนของไทยที่มีความคล้ายคลึงกับวัฒนธรรมลาวมากที่สุด วงเล็บล้านนาและอีสาน ภาคกลางและในบางส่วน ภาคใต้ของไทยได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมประเพณีเขมรโบราณมากกว่า อย่างไรก็ตาม โดยทั่วไปแล้ว วัฒนธรรมและความคิดของไทยมีความใกล้ชิดกับประเทศลาวมากขึ้น คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ความแตกต่างที่สำคัญของสายน้ำคือแม่น้ำโขงที่เชื่อมระหว่าง 4 วัฒนธรรม ด้านหนึ่ง กับทะเลระหว่างไทย ภาคกลาง ตะวันออกกับกัมพูชา ที่มาของระบบการเขียนลาว และไทยนั้นอยู่ในกัมพูชา ซึ่งมีความซับซ้อนมากขึ้น ภาษาลาวและคนไทยค่อนข้างคล้ายกัน แต่ภาษากัมพูชาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทุกวันนี้ศาสนากลับคืนสู่ลาวบางส่วน ในขณะที่ชาวกัมพูชายังคงไม่ได้รับผลกระทบมากนัก ทั้งสองประเทศน่ะดูยากจนมากเมื่อเทียบกับชีวิตทางศาสนาของไทย ซึ่งงดงามและมีชีวิตชีวาอย่างน่าอัศจรรย์จริงๆ มาตรฐานการครองชีพในลาวค่อนข้างดี ซึ่งหมายความว่าอยู่ระหว่างสองประเทศ คนลาวมีความใกล้ชิดกับคนไทยมากกว่ากัมพูชา ให้ความสนใจ แต่ดูที่ชนบทด้วย วงเล็บสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเป็นเพียงส่วนเล็กของประเทศเหล่านั้นเท่านั้น แต่การอนุรักษ์ธรรมชาติในประเทศไทยดูเหมือนจะดีขึ้นในขณะที่อีกสองแห่งนั้นทำตรงกันข้าม วงเล็บ ระบบคอร์รัปชันของเขาเทียบไทยไม่ได้